ใจเย็นครับพี่ กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับในช่อง NON Bikerider Channel เช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็ จะไปดื่มบรรยากาศของ ขอบอ่างบางพระบ้างนะครับ เรามาบางพระแล้วเราก็เจอร้าน กาแฟดีๆ คาเฟ่เด็ดๆนะครับ แล้วเราก็จะลองดูว่า ขอบอ่างมันจะมีอะไรเด็ด แต่บอกได้เลยครับว่าบรรยากาศดีมากครับ ไม่มีแดดนะครับ ขับรถเล่นได้สบายครับ เฮ้ย <laughs> เหยียบเส้นทึบโดนไหมนะ500นะ เดี๋ยวผมจะลองขับ รถเล่นดูนะครับ เพราะว่าที่นี้ผมก็ไม่เคยมาหรอก ผมไม่รู้ว่ามันจะทะลุไหนโผล่ไหน เพราะว่าไม่ใช่คนพื้นที่นะครับ ก็จะ ขับไปตามอารมณ์อะครับ อยากไปที่ไหนก็ขับครับ เรื่อยๆไบเกอร์ครับ <laughs> แต่ผมว่าการที่ขับรถต่างถิ่นอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ดีนะครับ เพราะว่า เราไม่เคยเห็นอะไรยังไงเราก็ได้เห็นครับ แต่สิ่งที่เห็น มากกว่าในเมืองพัทยาคือ พื้นที่บรรยากาศป่ารอบป่านี้จะเขียวมาก อากาศก็เย็นสดชื่นครับ มันจะรู้สึกถึงความชื้นหน่อย ไม่ร้อนครับ ถึงว่านักปั่นถึงชอบมาปั่นจักรยานที่นี่กัน บรรยากาศมันดีอย่างนี้นี่เอง เราบอกว่าตรงไปนี้มันจะเป็นเขาเขียว เดี๋ยวเราลองไปดู แต่ถ้ามันไกลไปแล้วครับ ถ้าไม่เจอทางออก เดี๋ยวก็คงต้องตีรถกลับนะ เพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจด้วยว่ามันจะทะลุไหน เพราะเราไม่เคยมา แล้วก็ไม่ใช่เด็กพื้นที่ด้วย สิ่งที่ทำได้คือตอนนี้ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศ ขอบอ่างครับ ทั้งอ่างทั้งภูเขาเลยเนี่ย ผมว่า บรรยากาศสดชื่นมาก บางพระร้านเด็ดๆเยอะเหมือนกันนะครับเท่าที่สังเกตดูมาพวกร้านคาเฟ่ร้านอาหารเครื่องดื่ม รีสอร์ท กางเต็นท์ ถือว่า หลายบรรยากาศเลยครับคาเฟ่ก็ได้ อาหารก็ดี กางเต็นท์นอนก็ได้อีกเออเธอ มัวแต่โม้มัวแต่ฝอย <laughs> เขาบอกว่าทางนี้มันเป็นทางรอบอ่างสงสัยเรามาถูกทางแล้ว เมื่อกี้กระบะมันบังทางผมมองไม่เห็น ทางเขียวมาก มองไปทางไหนก็สดชื่น นอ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 น ขับไม่เร็วหรอกทำเสียงแรงไว้ก่อน <laughs> ครับตอนเพื่อนๆตอนนี้ก็เห็น ด้านหน้าผมจะเป็นเขาลูกบักใหญ่เลยครับโอ้โห อยู่ข้างหน้าผมอะ เขาใหญ่มาก เห็นไหมครับข้างหน้าเขายาวมากเลยครับ เขาลูกแบบใหญ่เลยลูกแบบเอฟเลยครับ ใหญ่คักใหญ่แน่ว่ะ แฮงอยู่ไกลแฮงงามว่ะ อยากสิขี่รถขึ้นเขาเด้ว่ะ ไปครับวัยรุ่น ขี่มายังไม่เห็นขอบอ่างเลยขอบอ่างหายไปไหนไม่รู้เนี่ย โอ้โห ขนาดไม่ใช่ทางหินแห่ครับไงกุ๊บเลยเหรอ โอ้ทางนู้นโอ้หมอกหลายแถวะทางนู้นไหม โอ้โคตรงามเลยวะ โคตรเท่าอ่ะ มา ทางนี้คืองามแถววะ เดี๋ยว เหมือนคลับคล้ายคลับคาว่า มันทางออกไปสุขุมวิทเลยมาแล้วนั่น เอ ไม่ใช่ละ โอ้ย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  เดี๋ยวขอถ่ายรูปจักคราวก่อนครับ ครับตอนนี้พาบักสิงโตมาลุยโคลนโอ้โห ทางสุดยอด ลุง ข้างหน้าไปออกสุขุมวิทใช่ป่ะครับ ข้างหน้าออกสุขุมวิทใช่ป่ะครับ อ๋อครับขอบคุณครับ อ๋อเป็นทางอย่างนี้ตลอดเลยเหรอครับ อ๋อครับครับ โอ้ลุงให้กำลังใจดีมากเลย เป็นทางอย่างนี้นะครับตลอดทางเลยครับโอ้ ตายตายตายบักสิงโต <laughs> มึงต้องใส่ รองเท้าใหม่แล้วบักสิงโตลูกพ่อ <laughs> เจอทางอย่างเงี้ย โอ้ยเนาะคักที่แถวว่า พาลูกใส่หลามาลำบากอีหลีวะ คักบอบักสิงโตลูกพ่อมึงแบบนี้ ได้อาบน้ำสมใจเหรอมึงวันนี้ นะครับเพื่อนๆดูครับ ลำบากแค่ไหนเราก็ไปครับ <laughs> เรื่อยๆไบเกอร์อย่างนี้แหละตามสไตล์ อารมณ์ไม่มีจุดมุ่งหมายปลายทางที่ชัดเจน อยากไปไหนก็ไปครับ โอ้ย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  โอ้ รู้ว่าจะมาทางนี้ เอาล้อวิบาก ก็ดีแล้ว เอา ทำไมพี่พาผมมาอย่างนี้อ่ะ จวดจ้ะ นอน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 โอ้โหสุดยอดโอ้โห มึง สุดกว่านี้มีอีกไหม โอ้ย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 ขักโคตรว่ะ ไอ้ตอนผมมาตอนแรกผมคิดไว้นะว่าผมจะไม่ได้มาทางอย่างนี้นะ พอดีผมจำทางออก สุขุมวิทไม่ได้ทางที่เข้ามา ก็เลยได้มาทางอย่างนี้ <laughs> โอ้มันดีนะ สุดยอดเลยครับพี่น้อง อย่าหาทำเด้อ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย คักวะมึงบัดเนี่ย ทางดีไม่ไป GPS ก็มีไม่เปิดเนาะ <laughs> บอกแล้วครับว่า ไปตามอารมณ์ครับ ไม่ใช่ทางบ้านเราอย่างนี้แหละ เหมือนขับวิบากอะครับตอนเนี้ย สุดยอดครับ เข้าคาแคร์เขาจะรับล้างไหมฮะ ครับแล้วก็ออกมาทางเส้นหลักแล้วนะครับถนนสุขุมวิทเจอทางที่ดีสักที <laughs> รู้สึก อีโตนแบบสิงโตนะเป็นแต่อีโตนนะครับ <laughs> ที่จริงรถมันไม่น่าจะขี่ทางนั้น อย่าหาทำเด้อครับ <laughs> แต่ว่าก็สนุกดีครับเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งครับ เหมือนเราขี่ถ้าเป็นรถยนต์ก็ในแนวออฟโรดอะครับ แต่นี่เป็นมอไซค์ไง วิบากอะครับ กลับไปนี่ต้องเช็คสภาพรถนะครับว่า มีอะไรเสียหายหรือเปล่า ต้องดูพวกโช้ค พวกยางอะครับ ดูว่าโช้คมีรอยรั่วซึมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้าเขต ไอ้โรงโป๊ครับ หรือว่าตะเคียนเตี้ยนั่นเองครับ ก็ใกล้จะถึงพัทยาแล้วล่ะ วันนี้ก็เป็นทริปที่ดีมากครับ ที่กลับนี้ก็เพราะว่า ท้องฟ้าฝนเริ่มจะตกแล้วนะครับ ครึ้มมาเชียว โชคดีมากเลยครับที่ขี่รถไปแล้วไม่เจอฝน แล้วก็กลับมาโดยไม่เจอฝนอีกเช่นเคยครับ <laughs> ก็ถือว่าโชคดี บรรยากาศแบบนี้บรรยากาศดีมากครับ ไม่ค่อยมีแดดครับ ครับตอนนี้เราก็ เข้าสู่เขตพัทยาแล้วนะครับ เดินทางไปกลับอย่างปลอดภัยครับ ถ้า เราขับรถอย่างมีสติแล้วก็ ไม่รีบไม่ร้อนครับ เราก็จะเดินทางปลอดภัยเพราะว่า ถ้าทางข้างหน้า เขาเบรกกระทันหันนะครับ เราก็จะมีโอกาสที่จะเบรกได้สูงมากเลยครับ ถ้าเราไปจี้ตูดเขา เราก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ครับ การเดินทางก็ต้องหมั่นเช็ครถครับ พวกลมยางโซ่สเตอร์อะไรเงี้ยครับ เพื่อที่จะไม่เกิดอันตรายต่อเราแล้วก็เพื่อนร่วมทางนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆขับรถอย่างมีสติกันนะครับ ก็ คำนึงถึงความปลอดภัยตลอดในการเดินทางนะครับ เดินทางก็ขับรถเรื่อยๆครับ ไม่รีบไม่ร้อน ถ้ารถติดเราก็อย่าไปอารมณ์เสียครับ ก็คิดซะว่าเรามาขับรถกินลมชิลๆเรื่อยๆครับ ถ้าเราขับรถแบบรีบร้อน โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุก็สูงนะครับ ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ